สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีอีกคลิปหนึ่งนะครับ เราพามาเที่ยวแถวเขาลูกช้างนะครับ จะเป็นพื้นที่ที่มี ทางการเกษตรเยอะแยะมากมายเลยครับ โดยเฉพาะทุเรียนแล้วก็มังคุดนะครับ อันนี้เราก็มาชมสวนทุเรียนนะครับที่มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของต้นที่ทรุดโทรมจากรากเน่าโคนเน่านะครับ แล้วต้นที่ทำสาร ทำให้เกิดความไม่สมบูรณ์ของต้นทุเรียน ตอนนี้เราก็จะมาบริหารจัดการให้นะครับ เกี่ยวกับการรักษาโรคแล้วก็ฟื้นฟูต้น เพื่อเตรียมไว้ทำลูกของปีหน้านะครับ เพราะช่วงนี้ถ้าเกิดเรารีบทำมันก็เป็นโอกาสนะครับดูสภาพที่เกิดความทรุดโทรมของต้นทุเรียนนะครับ เราก็จะพาไปชมในสวนนะครับ แล้วเราก็จะไปดูวิธีการแก้ไขปัญหาใน ตัวผลิตภัณฑ์ที่ทำกับธรรมชาตินะครับ และเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้าไปผนวกด้วยนะครับ เรามาชมกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ตรงนี้แถวไหนครับพี่
จัน
จันนะครับ
เขาอยู่ตรงที่อันนี้เขาเรียกว่า เดี๋ยวก่อนนะเขาลูกช้าง
เขาสุกิมเขาลูกช้างอ๋อเขาลูกช้าง
อ่าใช่ครับ
ตอนนี้ทุเรียนมันก็เป็นโรครากเน่าโคนเน่านะพี่
ครับ
ครับตอนนี้เวลาเรารักษาเนี่ยเราก็จะฉีดตัวยาที่เป็น สารชีวภาพ
ครับผม
ซึ่งไม่เป็นอันตราย แต่ว่ามันจะไปยับยั้งเชื้อ เสร็จเรียบร้อยเวลาฉีดนะพี่มันจะต้องฉีดที่ตัวแผลแล้วก็สูงกว่าแผลหน่อยนึงนะครับ
อืม อืมครับ
เสร็จแล้วปุ๊บเราจะคุมหมดเลย การคุมหมดเลยเนี่ยเนื่องจากว่าเปลือกอะพอมันมีปัญหาปั๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นมีเชื้อสมทบ อย่างเช่นเชื้อราสีชมพู
ครับผม
แล้วก็เชื้อเกี่ยวกับราที่ทำให้เปลือกเนี่ยมีปัญหาเน่า
อืม
นะครับ พอเราฉีดคุมแบบนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะไม่ทำให้การทำลายล้างของตัวอื่นเนี่ย มาส่งเสริมการเสียสภาพหรือเสียโครงสร้างของต้นทุเรียนอีกนะครับนี่เลยเราเลยต้องฉีดไปก่อนคุมไว้แล้วเราก็ฉีดดิน
อ๋อครับผม
ห่างจากโคนต้นเนี่ยประมาณเมตรถึงเมตรครึ่งเพื่
เมตรถึงเมตรครึ่ง
อทำลายเชื้อในดิน
อ๋อ
แล้วก็เรียกรากขึ้นมา เพื่อให้รากเนี่ยสามารถดูดสารอาหารเนี่ยเข้าไปลำต้นให้ได้ก่อน เพื่อไปฟื้นฟูเกี่ยวกับ ท่อน้ำเลี้ยง
ครับผม
ตอนนี้ พอไปฟื้นฟูท่อน้ำเลี้ยงไอ้ตัว สารธรรมชาติเนี่ยก็จะเข้าไปตามท่อน้ำเลี้ยงเพื่อไปทำลายเชื้อภายใน ที่มันเป็นตัวเชื้อที่ทำลายเกี่ยวกับไอ้ต้นทุเรียนนะครับ
ครับ
นี่คือขบวนการของเขาเพราะนั้นเวลาประมาณสัก2-3 วันเนี่ยเปลือกที่เน่าๆเนี่ยที่ดมแล้วมีกลิ่นอ่ะจะหายเหม็นเลย
อืม
และประมาณสัก5 วันเนี่ยมันจะเริ่มจะแห้งลง นะครับแต่ว่าพอแห้งลงปุ๊บเนี่ยมอดมันจะเข้ามาโจมตีเลยเพราะมอดมันเข้ามาตรงเปลือกที่แห้งๆครับตอนนี้พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บประมาณสัก7
อ๋อครับ
หรือ 10 วันเนี่ยที่ฉีดรอบต่อไปเนี่ยประมาณรอบที่3เนี่ย ตรงไหนที่เป็นโรคนะมันจะปะทุออกหมดเลย มันจะเห็นเลยว่าโรคที่มันเกิดขึ้นน่ะมันไปถึงไหนแล้ว นะครับหลังจากปะทุแล้วเราก็ฉีดซ้ำไปอีก หลังจากนั้นปุ๊บไอ้ตรงปะทุเนี่ยจะเริ่มสมานตัวแล้วก็แห้งลงอันนั้นเนี่ยเราก็เริ่มเห็นโครงสร้างของต้นทุเรียนที่มันมีการเดินท่อน้ำเลี้ยงแล้ว เพื่อจะเอาสารอาหารไปเลี้ยงลำต้นได้
อ๋อครับผม
ครับ มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราหวังผลประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ที่จะ ดูแลฟื้นฟูให้มันแบบ มีสภาพมีชีวิตที่จะต่อสู้แล้วก็ฟื้นฟูต้นให้มันสมบูรณ์อีกทีหนึ่ง
อ๋อครับผม
ครับ ตัวนี้มันเลยช่วยในสองลักษณะคือหนึ่งช่วยลักษณะที่ ต้านโรคป้องกันโรค นะครับอันดับสองคือส่งเสริมการฟื้นฟูของต้นเพื่อให้เขามีชีวิตอยู่เพื่อที่จะ ดำรงชีพได้
อ๋อ
ครับผม ตรงนี้นะครับเนี่ย แต่ส่วนนี้ก็เยอะนะเพราะว่ามันลามมาก
ต้น
มันทึบ
ข้างหน้าหนักว่ะ
มันเป็นไอ้นี่ไงมันเป็นทึบมันชื้นแล้วเวลามันเป็นเนินเนี้ยเวลามันเป็นมันไหลไปตามน้ำเพราะเชื้อเนี่ยมันมาตามน้ำ
อ๋อ ลามไปตามน้ำเลยอ๋อ
ลามไปตามน้ำลามไปตามดินครับเนี่ย โอเคนะครับพี่
ครับ